สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดบ้านนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นเอ่อที่แขวนนะคะ ที่แขวนหมวกเนาะ ที่แขวนหมวก จริงๆเราสามารถเอ่อแขวนได้หลายใบนะคะเพื่อนๆ สามารถทำได้ แขวนได้สองใบสามใบต่อกันนะคะเพื่อนๆ แต่นี่คือทำไว้ใบเดียวเนาะ นะคะต่อไปนี่เป็นที่แขวนนะคะ กระถางต้นไม้เนาะ อันนี้ทำเป็นเอ่อ <laughs> เดโมให้ดูนะเพื่อนๆเนาะ อันนี้จะเป็นเอ่อสี่แฉกนะคะเพื่อนๆสี่แฉก สี่แฉกนะคะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆอันนี้จะเป็น นี่จะเป็นสามแฉกนะเพื่อนๆอันนี้สามแฉก นะคะ อันนี้ก็จะเล็กนิดนึง แต่นี่ก็เป็นที่แขวนอีกอันหนึ่งนะคะเพื่อนๆแต่นี่จะเป็นไซส์เล็กเนาะ นี้จะต้องถักเป็นลายนะเพื่อนๆถักเป็นลาย นี่จะแขวน กระถางเล็กนิดนึงนะ <laughs> แต่จะทำแบบให้มันใหญ่ชิ้นงานใหญ่กว่านี้ก็ได้นะเพื่อนๆใส่ลายลงไปเนาะ นี่ก็คร่าวๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายจ้า